ใบลำไย ใบสัก คว่ำทับ ยูคาลิปตัส สแกนา ใบสักทับสแกนา เพกา ใบเสลี่ยม เพกา เพกา บางส่วนทับด้วยสัก สแกนา เสลี่ยม เนาะ สแกนายูคาลิปตัส นี่จะเป็นแนว tropical นี่กำลังจะแกะออกจากผ้านะคะ เพิ่งนึ่งเสร็จเลยอันนี้ ของแววเองโอ้ย นี่ยังไม่ได้เปิดหน้าจริงนะทุกคน นี่ข้างหลังมันเฉยๆ อันนี้เป็นผืนของแววเอง ตื่นเต้นจังเลย แค่ด้านหลังนะทุกคนก็สวยแล้วอะ Oh my tropical โอ้ย พี่ชอบอ่ะ ดูสิ ดูสิ ว้าว อันนี้ตรงข้อพับนะทุกคน เทคนิคชั้นสูงมาก ใบเดียวได้เหมือนสองใบทับกันเลย ดูสิ
โอ้ทำไมมันแก่ง่ายง่ายแม่ ถ้าเอาไว้ตรงนี้แก่ยากเหรอคะ มันง่ายๆเนาะ หรือว่าเป็น
ว้าว
หอมมาก แต่ก็ทนหวานแหววเดียวเนาะ
แต่แกะออกมาแล้วเหมือนมีสองใบ อันนี้สวยมากค่ะ ยูคาลิปตัส โอเค thank นี่ก็ชิ้นงานของแววเช่นกัน
สวยอันนี้ก็สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ทำกันคนละ
สวยไหม ชอบผืนนี้มากเลย
เนี่ย แสดงว่าไม่มีคนช่วยดึง ผืนบน
<laughs> ค่ะ
อ่า บ่มีคนช่วยดึงผืนบน
อันนี้ของแววเองนะทุกคน
ถ้ามีคนช่วยดึงผืนบน
นี่ของแววเองนะคะทุกคน
สวยมาก งาม อันนี้ลองใช่ก่อนเนี่ย
อันนี้ชิ้นงานของแววนะทุกคน เป็นรูปใบสัก เช้านี้ผ้าแห้งแล้วนะทุกคน แต่ว่าแห้งยังไม่สนิทนะ ยังมีความชื้นอยู่นิดหน่อย สวยไหม แววชอบมากเลยอะ ผืนแบบนี้โทนสีแบบนี้ค่ะ มันดูคลาสสิก มันดูแบบ tropical nature อะไรสักอย่างหนึ่งคือชอบมากแบบนี้ ส่วนที่เป็นใบสักล้วนก็มีความมีสีสันที่ สดใสจากใบสักในฤดูฝนนะทุกคน อาจารย์บอกว่าสักแต่ละฤดูนี่ก็ออกโทนสีแตกต่างกันนะ เห็นไหม ใบสักอ่อนใบสักแก่ก็ให้สีที่แตกต่างกันนะ ดูนะคะ เห็นไหม สวยเนาะทุกคนเนาะ ใครอยากทำกันบ้าง ส่งเสียงหน่อย